สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว กับ ear-fix Headphone Shop ครับผม อ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้มาทำ how to อะไรแต่อย่างใดนะครับ <laughs> เออ จะเอามาให้ชมเป็นเป็น case study ดีกว่าเนาะว่าเอ่อกับเจ้าหูฟังรุ่นเด่นรุ่นดัง <laughs> ของค่ายยักษ์ใหญ่นะฮะ ก็คือ Bose QC สามสิบห้า นะครับ หรือว่า Quiet Comfort นะครับ สามสิบห้า อันนี้นะฮะ น่าเข้าใจว่าจะเป็นรุ่นสองแล้วมั้ง น่าจะนะครับ ก็มาด้วยอาการ Speaker Driver นะครับ ขาด ขาดหรือเสีย ขาดเสียหายนะครับ มันจะเป็นอาการดังนี้นะครับ เวลาใส่ เวลาใส่นะครับ และก็กด กดที่บริเวณ housing ตรงนี้นะครับ นะครับ ใส่ปุ๊บ กดกดขยับเงี้ยครับ เสียงเขาจะมามาหายหาย มามาหายหาย มามาหายหาย ก็คือเจ้าตัว speaker driver หรือว่า voice coil ข้างในเนี่ยครับ มันได้ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเวลาเราขยับเนาะ มัน มันมีลมอยู่ข้างในหรือว่าเป็นสุญญากาศข้างในนะครับ มันจะทำให้เจ้าตัวเนี้ยขยับ แล้วก็ไปไปแตะกัน ไปแตะกัน ไอตอนที่มันจะขาดอยู่แล้วนะครับ มันก็ไปแตะกัน ก็เลยติดติดดับดับ คือก็ต้องเปลี่ยนนั่นเอง เอ่อ แก้ไขอย่างอื่นไม่ได้นะฮะ แก้ไขอย่างอื่นไม่ได้ สายเขาไม่ได้ขาด pairing อะไรไม่ได้ขาดปกติหมดนะฮะ แต่ว่าหัวใจหลักสำคัญเลยก็คือเจ้าตัวนี้ นี่ฮะ Speaker Driver สามสิบสอง โอห์มนะครับ ยี่สิบ มิลลิวัตต์ อันนี้ของของเขาเลยนะ ผมเลือกออกมาแล้ว วันนี้ผมจะไม่ได้มาทำ how to หรือว่าจะมาสอนวิธีการรื้อการแก้นะครับ เพราะว่ามันทำยากมาก มันทำมันนานมาก ถ้าทำก็ดูคลิปก็นั่งดูกันเป็นวัน <laughs> เออ จริงๆ เพราะว่า เออมัน มันรื้อค่อนข้างยากเนาะ มันรื้อค่อนข้างซับซ้อนครับ เพราะว่ามันต้องถอด pairing เสร็จปุ๊บ ต้องถอด housing ข้างหลังออก ถอด housing ข้างหลังออกเสร็จปุ๊บ ต้องเอาตัว driver นี้ออกเนาะ แล้วก็ต้องประกอบกลับเข้าไป แต่วันนี้จะมาชี้แจงนะครับ มาชี้แจงเรื่อง ข้อหลีกเลี่ยงดีกว่า ข้อหลีกเลี่ยงข้อควรทำข้อควรไม่ทำข้อควรกระทำกับเจ้าหูฟัง Full Size ของ Bose นะครับ Quiet Comfort สามสิบห้า นะครับ หรือ QC35 นะครับ ก็คือประการแรกเลยนะครับ ประการแรกเลย เวลาสวมใส่นะครับ เวลาสวมใส่ สวมเบาๆ เออ สวมเบาบางคนเอ๊ะ งง สวมเบาๆ แล้วมันจะสวมแรง มันจะสวมเบาๆยังไงวะ เออ พอเวลามันหนีบเข้าไปที่หูครับ อ่า ผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ ประการแรกที่อยากเตือนสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้มัน อ่า วิดีโอมันตัด <laughs> นี่เลยฮะ คือเวลาเราสวมไปครับ มันจะมี อ่า เขาเรียกว่าสูญญากาศนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น closed back เนาะ จริงๆมันอาจจะมีช่องลมออกได้นั่นแหละครับ แต่ว่าด้วยเนื่องจากเวลาเราสวมมาแล้วครับ มันมี สูญแรงสูญญากาศเนาะ แรงผลักของอากาศนะครับ มันจะไป สวมเข้าไปปุ๊บดังฟึบเนี่ยครับ มันจะไปผลัก เจ้าตัวหน้าไดอะแฟรมตรงนี้ครับ อย่างแรงเลยนะ อย่างแรงเลยนะ มันอาจจะไม่มี อาการในตอนแรกนะครับ แต่พอเราสวมแรงๆหรือว่าบีบ พอมันรู้สึกว่ามันไม่กระชับ ใบหูอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ทำการกดตัว housing เนาะ กดฟึบฟึบฟึบอะไรเงี้ย มันจะทำให้ หน้าไดอะแฟรมนะครับ ยืดยุบแรงๆได้ พอยืดยุบแรงๆปุ๊บ สาย wiring ของ voice coil ตรงนี้ครับ มันจะขาด อ่า มันจะขาดข้างใน นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ ที่ควรระวังเนาะ ส่วนของข้อควรระวังข้อที่สองนะครับ ของเจ้ารุ่นนี้ก็คือ ก้าน อ่า ก้านที่มันบิดได้พับได้ตรงนี้ครับ นี่ <coughs> ไม่รู้เห็นกันไหมนะ นี่ฮะ เวลาพับบ่อยๆ บิดบ่อยๆนะครับ สาย จะขาดตรงนี้ ไม่รู้ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวานะ <laughs> เป็นได้ทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะกายภาพของมันก็คือ ทั้งบิดได้ ฟลอตได้งี้ เออ ด้านนี้ทิ้วได้อีก อ่า ขยับได้ เนี่ยนะฮะ เส้นของเขาไม่ใช่น้อยๆนะ พี่ๆเพื่อนๆดูกันเลยครับ ไวริ่งจากซ้ายมาขวา พี่ดูจำนวนเส้นเขาก่อน นี่ ไม่เส้นไหนก็เส้นหนึ่งนะครับ ถ้าพับบ่อยๆ ยืดหดบ่อยๆ นะครับ เคลื่อนไหวเขาบ่อยๆ สายทองแดงที่เล็กๆฝอยๆนะครับ ข้างในนะครับ มีโอกาสที่จะขาดได้เสมอนะครับ มีโอกาสที่จะขาดได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าอยู่ในประกันก็ไม่มีปัญหาก็สามารถเปลี่ยนได้เคลมได้เนาะในกรณีแบบนี้นะครับ เอ่อข้อต่อไปข้อที่สาม เตือนกันเรื่องแบตเตอรี่อีกแล้วครับท่าน <laughs> เรื่องแบตเตอรี่ครับในการชาร์จแบตหนึ่งรอบนะครับก็ขอให้ชาร์จเป็นรอบเป็นรอบไปนะครับสมมุติว่าแบตเตอรี่เตือนว่า low battery แล้วก็ก็ให้ทำการชาร์จเลยนะครับ แล้วก็ดูคุณภาพของอะแดปเตอร์ด้วยนะครับ อะแดปเตอร์ที่มาใช้กับเจ้าตัว หูฟังพวกอะไรอย่างเงี้ย ควรจะเป็นอะแดปเตอร์ที่มีคุณภาพเนาะเออไม่ใช่ไปซื้อตามอะไรอะ ไม่รู้อะสะดวกซื้อหรือไม่สะดวกซื้ออะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วร้านพวก สิบเก้าบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ เอออะแดปเตอร์จีนอะแดปเตอร์แบบ ไม่ค่อยดีเงี้ยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องการชาร์จแบตเนาะ เออ มาตรฐานสุดๆของเจ้าพวก อะแดปเตอร์นะครับก็เป็นพวก ที่แถมมากับโทรศัพท์ครับอันนั้นน่ะดี เพราะว่า มาตรฐานเขาค่อนข้างดีเนาะซึ่งผมแน่ใจว่า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะมี <laughs> อยู่ในครอบครองไม่อันใดก็อันนึงอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับห้าโวลต์หนึ่งแอมป์หรือว่าห้าโวลต์สองแอมป์อะไรประมาณเนี้ย น่าจะไม่เกินนี้ก็สามารถชาร์จได้นะครับเวลาเขาจะเต็มนะครับพอขึ้นเต็มนะครับก็รีบถอดเลยเพราะว่าเราไม่อาจทราบได้นะครับว่า วงจรที่เขา control พวก การตัด เต็มตัดอะไรเงี้ยเขามีมาตรฐานขนาดไหนหรือว่ามันจะมี error เมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้เนาะเออ พอมันจะเต็มแล้วก็รีบถอดออกอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยยืดอายุแล้วก็ save save บอร์ด save เจ้าตัวหูฟังได้ด้วยเนาะเออประมาณนี้ครับ จริงๆก็มีมีข้อหลีกเลี่ยงกันไม่กี่ข้อนะครับสำหรับเจ้าหูฟังรุ่นนี้ ที่เจอกันบ่อยๆนะครับก็คือเรื่อง นี่แหละ ตัว driver เสีย มีอยู่อีกอาการนึงครับอันนี้แถมนะมีอยู่อีกอาการนึงเพราะแต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะน้อยเนาะ เอ่อเขาเสียเนื่องจาก กระแส เอาไปใช้แบบ เอาไปใช้แบบพี่ๆเพื่อนๆเอาไปใช้ในเรื่องของ mix เพลงอะไรเงี้ยไปต่อกับ interface ที่มี กำลังวัตต์ที่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็อาจจะเผลอเร่งไว้หรือว่า มีไฟเกินลัดเข้ามาอะไรเงี้ยครับก็อาจจะทำให้ไอ้ voice เนี่ยครับไปก่อนได้ แต่น้อยอ่ะเพราะว่ามันเป็นหูฟังที่สำหรับใช้เป็น daily อะเนาะ มันไม่ได้เอาไว้ใช้แบบ mix เพลงหรือว่าทำเพลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ แบบเอาไว้ travel ไป ต่างประเทศต่างประเทศอะไรเงี้ยครับขึ้นเครื่องบงเครื่องบินเพราะว่าเขามีระบบ noise cancelling ที่ดีมากๆนะครับของรุ่นนี้นะครับ จุดเด่นชูโรงของเขาเลยคือแบบเงียบเงียบจริงเงียบสุดๆนะครับ ก็ วันนี้มาประมาณนี้นะครับ มาเปลี่ยน driver นะครับ แต่ว่าอาจจะอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับ ยุ่งยากมากๆนะครับ แล้วก็คลิปมันจะยาวยาวยาวสุดๆ <laughs> แล้วอีกอย่างถ้าสมมติว่า มัน มันเป็น มันเป็นเชิงเทคนิคอะถ้าสมมติว่า มานั่งไล่ทำให้ดู ทีละอย่างทีละอันอะไรอย่างนี้โอ้ย ต้องเรียกกันเป็น เรียกกันเป็นเทอมดีกว่า เนาะ แต่ว่าเออเอามาเอาความรู้มาแชร์กันดีกว่าเนาะเอาความรู้มาแชร์กันว่า
Yes.
เราควรจะหลีกเลี่ยงมันยังไงเราควรจะรักษาหูฟังที่เรารักนะครับหรือว่าซื้อมาค่อนข้างที่จะ มูลค่าค่อนข้างสูงนะครับก็ถ้าหลีกเลี่ยงกรณีที่ผมแจ้งไปก่อนหน้านี้ได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ เพราะว่ามันจะได้อยู่กับเราไปนานๆเนาะเออ ก็จากประสบการณ์ของการซ่อม มาก็ หลายรุ่นหลากรุ่นนะครับ ก็พอที่จะทราบได้ว่าเออมันเกิดมาจาก อาการนี้มันเกิดมาจาก การกระทำแบบนี้นะฮะหรือว่าเป็นการ error ของเจ้าตัว หูฟังเขาเองอะไรอย่างนี้ เนาะ ก็เจอกันมาเยอะฮะ <laughs> หลากหลายอาการสำหรับตัว Bose นะครับ คิว ซี สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า ก่อนหน้านี้ก็จะมี ตระกูล เอ อี เนาะก่อนที่เขาจะมาเป็น คิว ซี ก่อนที่จะมาเป็นก็เป็นรุ่น Around Ear มาก่อนเพราะว่าไม่มี wireless เนาะเออ ก็ เนี่ยฮะ อาการใกล้ๆกันอืมเรื่อง เรื่อง driver เสียอะไรเงี้ยครับแต่ก็มีเปลี่ยนครับ โอเค พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีหูฟังรุ่นนี้ไปในครอบครองก็ลองพิจารณา ข้อหลีกเลี่ยงที่ผมอธิบายให้ฟัง ไปเมื่อข้างต้นนะครับก็ รับฟังไว้เป็นข้อมูลสักนิดก็ยังดีเนาะ จะได้ หูฟังจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับก็วันนี้อาจจะไม่ได้มา how to มาอะไรเงี้ยก็ มาอธิบายกันว่า เออความเป็นมาเป็นไปของการซ่อมอะไรเงี้ยมันมันเกิดจากอาการอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต เปลี่ยนเจ้าตัว <laughs> driver ให้ลูกค้าก่อนอ่านี่เป็นลูกค้าชาวต่างชาติเนาะ ก็เขามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ละ โอเค ของก็เพิ่งมา โอ้มาจากเอ่อแผ่นดินใหญ่ ค่อนข้างที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายวันหลายเดือน <laughs> โอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเนาะแล้วก็ ขอบคุณทุก Subscribe ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับที่มีกำลังใจ ส่งมาให้นะครับ เอาเป็นว่า รอบหน้า จะมีการ อัปเดตเรื่องตัวหูฟัง ข้อใช้ควรใช้ควรระวังหรือว่า how to อะไรยังไงสำหรับการใช้หูฟังยี่ห้อต่างๆ รุ่นต่างๆ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับ ก็ สวัสดีครับ วันนี้ไปแล้ว ear-fix Headphone ครับ บ๊ายบาย